สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีทางช่อง YouTube พรรธน์พลคนรากหญ้าครับยูทูบเบอร์สายลุยครับวันนี้ คลิปนี้ผมลุยมาที่ อำเภอกำมะลาไสยจังหวัด กาฬสินธุ์ครับทุกคน กลับมาจากช่องเม็กก็ไปเขมราชไป มุกดาหารเมื่อคืนนี้แล้วก็วันนี้เดินทางมาที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ร้านรุ่งโรจน์แทรคเตอร์กาฬสินธุ์ร้านนี้นะครับมีหน้าร้านจริงนะเพราะว่าผมยืนอยู่หน้าร้านมีหน้าร้านจริงนะครับเคยมีมิจฉาชีพหลายๆคนเลยแหละนะครับที่เอาชื่อรุ่งโรจน์แทรคเตอร์รุ่งโรจน์แทรคเตอร์นี่มีอยู่ที่บุรีรัมย์ก็มีนะครับขออนุญาตที่เอ่ยชื่อนะมีที่รุ่งรุ่งโรจน์แทรคเตอร์บุรีรัมย์ก็มีนะครับอันนั้นก็มีหน้าร้านจริงแล้วก็รุ่งโรจน์แทรคเตอร์กาฬสินธุ์นะครับมีหน้าร้านจริงเพราะว่าตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าร้านนะครับที่ถนนเส้นจากยางตลาดไปอำเภอของชัยไปร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่นี่นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าร้านที่นี่มีจริงแล้วก็ขายรถจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันนะครับที่นี่ว่า มีรถรุ่นไหนกันบ้างนะครับทุกคนครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งด้วยให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมลุยไปหลายๆที่ลุยไปหลายๆจุดหาสิ่งดีๆหาตัวเลือกหลายๆอย่างมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับทุกคนครับอ่ะโอเคพูดไปเดี๋ยวมันก็จะน้ำลายแห้งแล้วเพราะว่ามันร้อนด้วยบรรยากาศตอนกลางวันเดี๋ยวไปดูกันเลยครับวันนี้ที่นี่มีอะไรบ้างมีรถรุ่นไหนกันบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้พนักงาน โชว์ไม่อยู่ตอนนี้พนักงานโชว์มาแล้วอ่ะลองสตาร์ทบ้างน้อง
เอาสตาร์ทบ้างลูกเอาเห็นช่างสตาร์ทเห็นช่าง
เออ นี่สตาร์ททีเดียว เช็คไฮดรอลิกหน้าขึ้นเร็วลงเร็ว อ่าลงแล้วก็กดให้สูงเอาล่อลอยล่อลอย อ่า โอเคลอยไว้ลอยไว้ก่อน ยกยกหางยกหางเช็คหาง อ่า
มานะ
หันหลัง โอเคโอเคมาบัดนี้ลองลงมาเช็คล้อบ้าง แน่นบ่โอ้แน่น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 ล้อล้อขวาแน่นบูทเด้บูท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  บูท
รถแน่นนะ
โอ้ตัวนี้แน่นครับเปลี่ยนบูทใหม่ อ่าล้อล้อขวาแน่นนะครับดูล้อซ้ายล้อซ้าย ล้อขวาล้อซ้ายก็แน่นบูทกันบูทก็แน่นโอ้แน่นครับ ไอเบิ้งไอแน่เบิ้งไอ เออ เรียกตัวน้ำตัวน้ำ ตัวน้ำ น้ำนิ่งครับน้ำนิ่งน้ำนิ่งไหลลึก เดี๋ยวดูไอเดี๋ยวดูไอหน่อยมีไอไหม เดี๋ยวให้น้องมาดูให้ เอามือเอามือเอามือแกเบิ้ง อ๋อมือโอ้มือสะอาดครับมือสะอาดไม่มีไอครับคันนี้ ผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วพร้อมเฮ็ดงาน
ราคาราคาที่ถือค่ะ
ราคาถึงๆเลยพร้อมเฮ็ดงานเลย
ค่ะต่อรองได้หนึ่งแสนเก้าหมื่น
หนึ่งแสนเก้าหมื่นส่งฮอดบ้านบ่เนี่ย
ต่อส่งฮอดบ้านค่ะ
ส่งฮอดบ้านเลย
ค่ะ
ทางบ้านเชียงรายส่งบ่
ต่อได้ ส่งค่ะส่งรถทั่วประเทศค่ะ
ไกล <laughs> โอ้ทั่วประเทศเลย
ค่ะ
โอ้โอเคเลยจังซี่จังซี่ก่อนเนาะลูกค้าจังติดใจ
จ้ารับประกัน
เอาดับเครื่อง
ค่ะ
ไปเบิ่งขั้นที่สองมาเนี่ย โอ้ตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งสิจบบ่เนี่ยรีวิวจังสิ <laughs> แต่ละขั้นแต่ละขั้นเอาไปแบบเร็วๆเลย
จ้า เอาอันนี้
เดี๋ยวมันสีคำ
อันนี้สี่สิบห้าแรกค่ะ
อ่าสี่ห้าศูนย์แปดตามเบิ้ง โอ้อันนี้ท่อท่อท่ออันนี้ด้วยครับทุกคน นี่ ขึ้นขึ้นลง ขึ้นลงอ่า อ๋อเอาขึ้นอ่าโอเคขึ้นข้างไว้ เอาไปดูหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง หลังไปจะไหนคุณแม่
รักจะดีค่ะ
โอ้นี่โอ้นี่เป็นผ่านซี ผ่านบุกเบิกเลยนี่ โอ้โหเดิมๆนะครับนี่ไม่ได้ทำสีนะครับที่นี่ไม่ได้ไม่ได้เน้นทำสีนะนี่ไหม สีเดิมๆเลยครับ
สภาพค่ะแล้วแต่ลูกค้า
สภาพเดิมๆนะ
แต่ลูกค้ามาเก็บเข้าไปเอง
เออ สังเกตที่นี่ไม่ทำสีเอาลองเช็คบ้าง นี่เช็คเรียบร้อยแน่นแน่นกิ๊บเลยลูกหมากลูกหมาก นี่ฮะนี่ลูกหมากลูกหมากใหม่ครับยังไงก็แน่นครับลูกหมากเปลี่ยนใหม่เราลูกปืนเช็คเรียบร้อย
แน่น ลูกหมากไหม
ด้านซ้ายแน่นครับนี่เป๊ะเลย ลูกหมากก็แน่นครับโอ้โหแจ๋ว ไอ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 มาเนี่ย เช็คไอบ้าง
เป็นงานอะไรเนี่ย
ผมลองกดดูคันเร่งดูถ้าเกิดคันเร่งมันมันเร่งดีอะ โอ้คันเร่งดีครับเหยียบติดเท้าดี แจ๋วเลย เอาบอต้องเบิ้งละมันมันแค่เร่งดี
เปิดแล้ว
เออ
เปิดยาก
เปิดยากเปิดยากเอาตัวนี้มองตรงนี้เอาเบอร์ไอเบอร์ไอ เออเบอร์ไอน้ำ
เดี๋ยวนะ
เอา เอา มืออัง นี่ พอเบิ้งโอ้เอามือผมเลยผมลงทุนเลย โอ้ไม่มีครับเนี่ยแห้งแจ๋วครับเครื่องแจ๋ว เครื่องแจ๋ว สภาพยางห้าสิบครับยางหน้าห้าสิบยางหลังห้าสิบนะครับนี่ สภาพเดิมๆครับกระทะล้อไม่มีการไม่มีการพ่นสีกระทะล้อไม่มีพ่นสีดูพักเท้าดูข้างนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับข้างนี่เดิมๆเลยนี่ แห้งๆนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึม ไม่เคยตัดท่อนนะครับ โอ้โหแจ๋วเลยฮะโอเค จบคันที่สอง รีวิวคันที่สองครับทีนี้ เบิ่งคันที่สามคุณแม่ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้สามสิบหกค่ะ
ปาดยางใหม่เลย
ย่ายางไหม
สามสิบหก
ยางไหมทั้งหน้าทั้งหลังค่ะ
ยางใหม่สี่เซนเลย
ค่ะ
สามหก
จ้า
ศูนย์แปด เอส พี
จ้า
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันรถปียังเนี่ย
ปีห้าสิบเจ็ดค่ะ
ปีห้าสิบเจ็ด
จ้า
เอาลองสตาร์ทเบิ้ง
จ้ากันนะบักลาจ้า
ฮะ
โอ้
แบตเบิร์ดป่ะ
แบด
แบตเบิดเออแบตประสาทกันเลย
แบตเบิร์ดเออ
เนี่ย เอาไปก่อน
ว่าไปยังเบิ้งสภาพก่อนเท่าไหร่มันก็ติดอยู่แล้ว
วันนี้ได้เปลี่ยนแบต
เออจอดไปโดนแบตเบิร์ดว่าดูสภาพเดิมๆครับ นี่ อันนี้ผานเนี่ยเป็นผานสองสองสองหกนะครับ
สองหกคูโบต้าค่ะ
สองสองหกผาน เบอร์ยี่สิบหกหกใบนะครับ นี่
แบตเบิด
นี่สภาพแบบเดิมๆเลยครับทุกคนนะ
อันนี้ก็
ไม่ได้ทำสีนะครับไม่เน้นทำสีนะที่นี่บอกเลยว่าไม่เน้นทำสี ยางสี่เส้นนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
หาพันค่ะ
อ่าสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ
คันลูกค้ามักเฮ็ดสีเขาก็เฮ็ดให้ค่ะเก็บรายละเอียดให้คือเก่าแล้วแต่ลูกค้าลางคนก็มักเดิมๆ
ยางสี่เส้นเลยครับ อ๋อ นี่ โอ้ยางใหม่สี่เส้นเลยผมถูกใจยางเนี่ย โอ้แจ๋วเลยยางใหม่สี่เส้นอ่าคันนี้สตาร์ทไม่ติดเดี๋ยวรอไอ้คันนี้ครับรอ รอดูคันนี้ครับนี่คันที่สี่
จ้าบักลาจ้า
คันนี้รุ่นไหนเนี่ย สี่ศูนย์หนึ่งแปด
สี่ศูนย์
โอ้แจ๋วเลย คันนี้ไปรีวิวมาแล้วนะครับนี่ไปรีวิวมาแล้วคนบุรีรัมย์สนใจอยู่นี่ เออเนี่ยเห็นไหม โอ้เร็วขึ้นเร็วลงเร็ว อ่ะ เอาเช็คอีกทีนึง นี่อาสองสองห้า โอ้ขึ้นเร็ว เดิมๆฮะทุกคันที่นี่เดิมๆเลย ไม่เน้นสีนะครับไม่เน้นทำสี เนี่ยดูมันดูรถง่ายนะครับทุกคนวิธีการดูรถอ่ะ ถ้าท่านใดที่ชอบรถแบบเดิมๆอ่ะอ่ะ เช็คอีกทีหนึ่งคันนี้คันนี้ผมจริงๆอะผม รีวิวเออผมไม่ได้รีวิวนะผมไลฟ์ผมอ่าผมวิดีโอคอลดูให้ลูกค้าที่บุรีรัมย์ดูเมื่อตอนบ่ายไปทีหนึ่งแล้วนะครับ นี่ลูกปืนแน่นนะครับลูกปืนแน่นนะครับ ลูกหมากอ่าลูกหมากก็แน่นนะครับ
ปากแน่น ข้างนี้ก็แน่น
เออข้างซ้ายก็แน่นนะครับ อ่าเดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องหน้ามั้ง น้ำดันปะ น้ำปกติครับไม่ดันครับน้ำไม่ดัน รถคันนี้ปีอย่างคุณแม่
ปีหกหนึ่งค่ะ
หกหนึ่งลงหกสอง
หกหกหนึ่งค่ะ
หกหนึ่งป่ะ
ค่ะ
ปีหกหนึ่งนะครับมันเป็นปีหกสองป่ะ
บอค่ะหกหนึ่ง
อ๋อปีหกหนึ่งนะครับทุกคน เนี่ยเอาลองเหยียบไอ้คันเร่งบ้าง ไม่มีไอฮะน้ำมันก็ไม่ไม่อันนี้ด้วย โอเคเลยปีหกหนึ่ง คันนี้ไม่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ไม่อยู่
หนึ่งพัน
พันหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบชั่วโมง
สองร้อย ยี่สิบสี่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่าผมไลฟ์สดให้กับ ลูกค้าดูไปตอนบ่ายนะครับไอ้คันนี้ไอ้คันนี้ลืมดูลืมดูชั่วโมง อ่ะ คันนี้ราคาเท่าไหร่คุณแม่
สามแสนสี่หมื่นห้าพันค่ะ
สามแสนสี่หมื่นห้าพัน
พัน
อุปกรณ์สองชิ้น
จ้า
อุปกรณ์สองชิ้นนะครับสามแสนสี่หมื่นห้าพันรถปีหกหนึ่งนะฮะ ใบดันหน้าช้างฐานหลังช้างนะครับอ่าโอเคเลย เดิมๆนะเดิมๆนี่ ไม่ได้ทำสีนะครับไม่ได้ทำสีไม่เคยตัดต้นด้วยอ่ะไปขั้นต่อไปวันนี้คุณแม่ หนึ่งสองสามสี่กันนี้ขั้นที่ห้าบันนี้มาขั้นที่ห้าอันนี้สี่เจ็ดศูนย์แปด อ้าวลองเช็คลองเช็ค โอ้ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว อ่า หลังหลังหลังมาเนี่ย อันนี้สองฐานยี่สิบสี่ฮะยี่สิบสี่หกใบ ฐานยี่สิบสี่คูณหก อ่า โอเคนี่ถือว่าเดิมๆอันนี้ไม่เท่าไรน้องไม่เท่าไรเนี่ยเบิ่งกันไหมได้ครับ
ไม่อยู่พันแปดร้อย พันแปดสองร้อยกว่าชั่วโมง
พันพันแปดสองร้อยกว่าชั่วโมงนะครับดูเนี่ย
สองร้อยสิบเจ็ด
พันแปดสองร้อยกว่าชั่วโมง อันนี้รถปียังคุณแม่
ปีห้าสิบเจ็ดจ้า
ปีห้าเจ็ด
เจ็ดจ้า
เอาเรื่องเรื่องเนี่ย
เราเช็ค โอ้นี่ก็แน่นครับนี่แน่นครับลูกหมาก
แน่นอีก ลูกหมาก
ลูกหมากก็แน่นครับ
แน่นหมด
สภาพสีเดิมๆครับไม่ได้ทำสี นี่ เครื่องนิ่มเดีย
อันนี้
นี่ก็แน่นครับแน่น อ่า
ลูกหมาก หลวมน้อยๆฟังนี่
ลูกหมากตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หลวมนิดนึงครับเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บให้ถ้าลูกค้ามาดูนะ อ่า นี่ยางยางยางหลังนี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะหรือว่ายางไม่บ่เนี่ย
ยางมาตั้งมาน้ำรถ
เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยยางเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเบิ้งเบิ้งเบิ้งน้ำเบิ้งเบิ้งน้ำเบิ้งหมอน้ำดันปะ เบิ้งหมอน้ำดันปะ ไปดูหมอน้ำ แต่เครื่องนิ่มเดียวคันนี้เงียบเดียว
เพียง
ไอก่อน ไม่มีไอนะครับ คันนี้เท่าไหร่คุณแม่
ราคาสามแสนห้าหมื่นห้าพันค่ะ
สามห้าห้า
ค่ะ
สามแสนห้าหมื่นห้าพัน
ต่อรองได้คือเก่าละค่ะ
ต่อรองได้นะครับลูกค้า
ไก่ วันกัน
โอ้ เนี่ยหม้อน้ำก็นิ่งนะครับไม่ดันนะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพันคุณแม่ว่าว่าวถือใจส่งฮอดเฮือน คันบ่บ่ถือใจเด้ส่งฮอดคือเก่า <laughs> ว่าวถูกใจให้ส่งฮอดเฮือนคันบ่บ่ถือใจก็ส่งฮอดเฮือนคือเก่าเพราะว่านโยบายของทางร้านก็คือส่งฮอดให้ลูกค้าฮอดเฮือนเพราะว่ามีรถบรรทุกส่งอยู่ อ่าโอเค อันนี้สี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับปีห้าเจ็ดนะครับไม่แค่ไม่ถึงสองพันนะครับเจ้าคันนี้ครับ สามหกศูนย์แปด อันนี้รถปียังคุณแม่เนี่ย คันที่หกป่ะเนี่ย
ปีปีหาสิบหกค่ะ
ปีห้าหก
จ้า
โอ้ยางยางกับยางยางไม่ขึ้นกันเนาะ อ่าแบตอ่อน
แบตแบตก็ดี
แบตแบตอ่อนฮะแบตอ่อน
แบต
เกือบไม่ติดแต่ว่าแบต แบตอ่อนเฉยๆนี่ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว โอเค ไม่ชักชั่วโมงไหมอ่ะ
ไม่อยู่สองพันสามครับ
สองพันสามไม่สองพันสามครับผ่านเป็นสองสองห้า อี ครับ เออโอ้โห นี่นี่โอ้โห โอเคโอเค เนี่ยดูข้างหลังเดิมๆเลยฮะ ไม่ได้ทำสีนะครับไม่ได้ทำสี ล้อก็ไม่ได้ทำสีนะครับนี่เดิมๆเลย เอาเบื้องหน้ามาเนี่ย ตะกี้เช็คล้อยังตะกี้
ล้อนี่
เออตะกี้ใครยังไม่ท่านท่านเช็คล้อกันเนี่ยเอาเช็คบ้าง โอ้แน่นแน่นแน่น
แน่นดีเลยครับ
บูดเลยบูดเลยลูกหมากเลย
ลูกหมาก
เออลูกหมากอะแน่นอยู่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
แน่นครับ มันดี
นี่
แน่นดีเลย
โอ้ ลูกหมากแน่นครับทุกคนโอเค
ลูกหมากก็แน่นครับ ก็มิดเลย
ลูกหมากแน่นเอาน้ำเบิ้งมาเนี่ย เหลืออีกคันเดียวฮะ โอ้อยู่ข้างในอีกคันหนึ่ง ดูน้ำดูน้ำ โอ้น้ำนิ่งครับทุกคนโอเคเลยอ่ะ เครื่องยังดีหม้อน้ำดีไม่ดัน เครื่องไม่มีไอนะครับเครื่องไม่ไอหม้อน้ำไม่ดันโฟดีนะครับรถไถ เอาเบิ้ง โอ้มือผมไม่เปื้อนเลยเห็นไหม โอ้ ทีนี้ฮะรถเราเน้นรถคุณภาพนะครับทุกคน เราเน้นรถคุณภาพอันนี้เท่าไหร่คุณแม่เนี่ย
สองแสนเจ็ดหมื่นค่ะ
ฮะ
สองแสนเจ็ดหมื่นค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันอุปกรณ์สองชิ้น
ค่ะ
เล่มทะเบียนไม่พร้อมปีอย่างนี่
สี่ห้าหก
ห้าหกอ๋อปีห้าหกนะครับนี่คันที่หกไปดูคันที่เจ็ดมาเนี่ย
ค่ะ
แอล สาม ซี คันน้อย
หน่อยตัวนี้
นี่เป็นรถอะไรบ่เนี่ยคือผ่านขึ้นมีสามใบ
ที่สามใบแล้วลูกคนกับบ้านค่ะ
อ๋อมันเป็นมันเป็นผ่านบุกเบิกได้เนาะ
จ้า
อันนี้น่าจะเป็นปีห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะ
ปีหาหนึ่งค่ะ
ปีห้าหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยราคา
สองแสนแปดค่ะ
แสนแปด
ค่ะ
อุปกรณ์สองชิ้น โอ้เนี่ย น่าขึ้นเร็วอะลงเร็ว อ่า อยู่ข้างหลัง นี่เป็นผาตราช้างด้วยอ่ะผาตรา ยกสุดแล้วบ่เนี่ย
อันไหน
มันยกสุดแล้วบ่
นานามันยกนามันยกมันเลยยกตาม
อ๋อ นา นามันยกมันเลยทำให้มันเลยเฮ็ดให้มันต่ำ อ๋อโอเค แล้วก็ต้องไปปรับตัวหลังด้วยเอาลองเบิ่งมาเนี่ยเช็คฮะ
แนนครับ
เนี่ยแน่นนะครับคนแน่นเลยนะ โอ้โหแต่เสียก็แค่ลูกหมากแค่นั้นเองนะครับที่ที่มันไม่แน่น
ลูกหมากมีตัวได้ช่วยหน่อย
ลูก ลูกหมากนี่มันก็แค่เปลี่ยนไม่กี่ไม่กี่ร้อยเองนะครับแต่ถ้าลูกปืนแตกแล้วก็ไอ้เพลาแตกนะก็ราคาแพงนะซ่อมแต่เนี้ยไม่แตกเลยแน่นนะเพราะว่าที่นี่เช็คคุณภาพอันนี้ก็ลูกหมากครับ
นี่ครับลูกหมากฟัง
เนี่ยลูกหมากตัวนี้
แต่ว่าลูกปืนแน่น
แต่แต่ว่าลูกปืนแน่นนะลูกผมบอกแล้วลูกหมากลูกไม่กี่ร้อยเปลี่ยนได้ สภาพเดิมๆนี่นะ ยังไม่มีผุนะเนี่ย น่ะเป็น แอล สามสี่ นะครับ ปีห้าหนึ่ง อ๋อ ไหนเบิ้งเบิ้งไอเบิ้งไอเบิ้งไอเบิ้ง โอ้โห อันนี้น้ำไม่ดันนะมันเป็นมันสั่นเครื่องมันสั่นมันเลยทำให้น้ำมันเด้งแต่มันไม่ดันถ้ามันดันมันจะ หมุนติ้วเลยอะเครื่องดีอะ นี่ดูเครื่อง โอ้แย่แย่เหมือนเดิมว่าผมชอบแย่ อ่าเออมันรู้สึกอุ่นๆเน้นนะนี่ไม่เปื้อนครับ หกเจ็ดคันนะไม่เปื้อนเลยสักคันเลยอะเครื่องรถที่นี่อะคุณภาพจริงๆอะ โอ้สุดยอดคันที่เจ็ดแล้ว นะฮะคันนี้หนึ่งแสนเท่าไหร่คุณแม่
แสนแปดค่ะ
แสนหนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ แอล สามสี่ นะครับ
เอาเรื่องไปที่เราค่ะ
ต่อรองได้เหมือนกันทุกคันต่อรองได้
อ่าก็ได้คาดรถอยู่
ยังมีอีกว่าคุณแม่
นี่กับคุณนะคะ
พูดพูดอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ
นั่นอีน้อยเนาะ
ค่ะแค่อาที่
อีน้อย เอ เค อาร์ ที
แค่อาที่ก็ สี่สิบเจ็ดแรงเอที่ขั้นหนึ่ง
อ๋อสี่สิบเจ็ดแรกพี่ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์คันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับผมรีวิวไปแล้ว คันนี้รีวิวไปมีคลิปรีวิวอยู่คันนี้
ใจกันนั่นนะคะ
อืม คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นรีวิวไปแล้วไม่ต้องรีวิวนะครับเพราะว่าคันนี้ผมรีวิวไปแล้วมันมันมีคลิปของมันต่างหากคันนี้โอ้เดี๋ยวกันพี่
กันจมค่ะ
นี่คันจม
จ้ากันจมนี่ทั่วราชได้ประการนี่
ไอ้ เจ็ดพันห้าสามละ พร้อมครับผม
ของใหม่เลยเนาะ
ใส่ของใหม่ครับผม
พันห้า
ของรุ่นไหนเนี่ย
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
หนึ่งแปดแล้วก็
สี่เจ็ดป่ะ
ครับผมสี่เจ็ด
สี่ศูนย์มีมีทุกรุ่นป่ะนั่นเนาะ
ครับผมมันมีแต่
ค่ะ
อ๋อ
ยันมาครับผม
หลายค่ะ
ผมมีแต่ยันมานะครับนะเป็นไงทุกคนถ้าสนใจนะครับนี่เลย มาดูได้หน้าร้านมีจริงนะครับเห็นว่าชื่ออย่างนี้นะครับนี่ร้านลุงลุงโลดแท็กเตอร์เนี่ยมีหน้าร้านจริงนะครับ ร้านลุงโลดแท็กเตอร์กาฬสินธุ์นะครับนี่มีหน้าร้านจริงเพราะว่าตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าร้านแล้วนะครับนี่ ที่อยู่ถนนเส้นยางตลาดไปเอ่อกำลาไสนะครับ ไปพลทองนะครับ
ขอนแก่นโพนทองค่ะ
ขอนแก่นพลทองนะมาดูได้เลยนะครับร้านถ้าเราออกจากยางตลาดมาร้านอยู่ขวามือเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ มือค่ะ
อ่า
ประมาณสิบสี่
สิบสี่โลจากจากยางตลาดมันวะ
หาโลค่ะ ค่ะ
พันหนึ่งไฟแดงแล้วก็มานี่ก็มา
ค่ะค่ะ
มาเห็นเลยอยู่ขวามือ
ค่ะ ค่ะคันสนใจกันศูนย์แปดแปดค่ะ
อ่า โอ้มีมีหอดพอนพอได้พร้อม
ค่ะ ศูนย์แปดแปดห้าหกหนึ่งสี่สองหกหกจ้า
สี่สองหกมีสดพร้อมพรพร้อม
จ้า
พรนี่พรกับทางร้านหรือว่าพรกับไฟแนนซ์
กับไฟแนนซ์ค่ะ
พรกับไฟแนนซ์คือว่าไงคือทางร้านบริการจัดหาไฟแนนซ์ให้พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ว่าต้องไปเข้าธกสคันมันซ่า
ค่ะ
มาเอานี่ได้เลยโอ้
ค่ะ จะไม่อีกเบอร์หนึงค่ะ
สุดยอด
เบอร์หนึง
เบอร์หนึ่ง
อีกเบอร์หนึงใช่เหรอ
อยู่อยู่เทิงวะ เขาไปดูในเพจก็ได้เนาะ
ค่ะ
ในเพจในในก็ได้เนี่ยนี่
ศูนย์เก้าสาม
นะ
ศูนย์เก้าสามห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าแปดเก้าห้าสาม
ห้าแปดเก้าห้าสามค่ะนี่ค่ะ
แอนนี่นะครับเออแอนนี่เป็นเบอร์เมียของเชียมานุเขานะครับ
จ้า จ้าจ้า
เออ
สนใจทั้งรถไถนั่งครับทั้งรถไถเดินตาม มิซูเนลค่ะ
แล้วเกิดว่าโอ้ยก็มักเสียงคุณแม่เลยอยากโทรหาคุณแม่สอบถามคุณแม่แทนเลยเด้เบอร์อย่างคุณแม่
ศูนย์แปดหกสองสี่ศูนย์ห้าหนึ่งแปดสามค่ะ
นั่นแหละครับจำมาเลยนะครับ เบอร์โทรนี้นะครับโทรหาลูกสาวก็ได้ลูกสะใภ้ก็ได้ลูกเขยก็ได้เพราะว่ามีมีลูกหลายคน
จ้า ค่ะ ค่ะ
<laughs> ลูกเขยก็มีลูกสะใภ้ก็มี
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพัดพลคนรักหญ้าด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมพัดพลคนรักหญ้าและคุณแม่สำรวยต้องจากลาทุกคนไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับคุณสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ